สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ โคกหนองนาอ้ายฑิตสุขนะครับ ที่บ้านนาครอง ตำบลตานีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อเดือนก่อนผมก็ได้ไปเยี่ยมชมนะครับ วันนี้อ้ายฑิตสุขก็ ส่งคลิปมาให้นะครับ มาอัปเดตต้นข้าวแล้วก็ น้ำนะครับ ที่อยู่ในทุ่งนานะครับ นี่ครับคือคลองไส้ไก่นะครับ ที่ขุดรอบ กันนานะครับ ครับต้นข้าวก็กำลังงามนั่นคือเถียงนาน้อยนะครับ ที่มองเห็นอยู่ ก็ปลูกกล้วยไว้รอบๆคันนานะครับ คันนาก็ใหญ่นะครับ ประมาณเกือบสองเมตรนะครับ ปลูกต้นไม้แซมๆไปได้นะครับ นี่ครับคือคลองไส้ไก่ น้ำเต็มแล้วครับตอนนี้ กักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ได้เลย นี่นะครับคือคันนาโล่งเลยนะครับ ตัดหญ้าใหม่ ตอนนั้นไปยังรกๆอยู่เลยนะครับ ครับบรรยากาศช่วงนี้นะครับ นี่ครับคันนาสามารถลงไม้ป่าได้นะครับ ลงได้นะครับ แล้วก็นะครับปลูกถั่วปลูกผักบุ้งได้นะครับนี่ แล้วแต่จะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ นี่ก็คืออาทิตย์สุขก็กำลังทำปีแรกก็ถือว่ามองเห็นภาพนะครับสำหรับปีนี้ขอบคุณอาทิตย์สุขนะครับ ที่ส่งคลิปมาให้ท่านผู้ชม และก็ผมได้ดูด้วยกันนะครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ